และถ้าอุ๊งอิ๊งไม่รอดเป็นอันต้องพ้นจากการเป็นรัฐมนตรีซึ่งเท่ากับพ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี ตราบาปที่สองที่ประทับตุ้ม ลงไปในโลโก้ของพรรคเพื่อไทยก็คือไม่มีจริยธรรมอีกแล้ว ผมจึงต้องถามว่าพรรคร่วมเฮ้ย ถ้าเขาเสนอชื่อชัยเกษมพวกมึงจะโหวตกันอีกเหรอ นี่ยังไม่ได้พูดถึงคุณสมบัติของชัยเกษมเลยนะครับ พูดถึงคุณสมบัติของพรรคเพื่อไทย ชัยเกษมเนี่ยเป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกอยู่ในบัญชีของกกต.ถูกต้องทุกประการ ที่เหลือเป็นเรื่องการตรวจสอบคุณสมบัติชัยเกษมอีกครั้งหนึ่ง แต่ พรรคเพื่อไทย คุณได้โอกาสจัดตั้งรัฐบาลไป2 ครั้ง คุณกระทำการผิดจริยธรรมทั้ง2 ครั้งตัวคนที่คุณเลือกมาเป็นนายกตัวคนที่พรรคร่วมยกมือโหวตให้เป็นนายก ผิดจริยธรรม2 ครั้ง2 คน คำถามคือมึงจะเอาคนที่3อีกเหรอ ยังได้ความดีความชอบที่พรรคร่วมรัฐบาลจะยกมือให้อีกเหรอ เนี่ยคือคำถาม ทำผิดซ้ำซากอย่างที่ท่านผู้ชมว่ามาจริงๆตอนเป็นไทยรักไทยก็กระทำการทุจริต จ้างพรรคเล็กลงสมัครแข่งเพื่อให้ตัวเองได้อำนาจ พรรคก็ถูกยุบ ตอนเป็นพรรค พลังประชาชนใช่ไหม ก็เหมือนกัน ทุจริตการเลือกตั้งระดับรองหัวหน้าพรรค เอาคนมากินลงกินเลี้ยง ก็ทำให้ มีโทษยุบพรรค กระบวนการเข้าสู่อำนาจสองพรรคก่อนหน้านั้นสะท้อนว่าทำอย่างไรก็ได้ให้กูได้อำนาจ ไม่ยำเกรงกฎหมาย ไม่มีคุณธรรมจริยธรรมใดๆที่จะเป็นพรรคการเมืองที่มีบรรทัดฐานได้เลย ยังไม่จบ นายกคนหนึ่ง ก็ไปรับจ้างเอกชนได้ประโยชน์ซ้ำซ้อนระหว่างเป็นนายก ก็เลยต้องพ้นจากเก้าอี้ไป นี่คือบรรทัดฐานของพรรคนี้ ถัดมานายกคนหนึ่งที่ชื่อทักษิณชินวัตรก็โกงชาติบ้านเมืองผ่านโครงการต่างๆตั้งไม่รู้กี่โครงการประเทศชาติเสียหายมหาศาล นี่คือบรรทัดฐานของพรรคนี้ ถัดมานายกอีกคนหนึ่งชื่อยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ปล่อยปละละเลยให้เกิดการโกงชาติบ้านเมืองผ่านการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือ G2G เสร็จแล้วอีนี่ก็หนีไป ไม่เคารพกระบวนการยุติธรรมไม่ยอมรับ นี่คือบรรทัดฐานของพรรคนี้ จึงถามกับพรรคร่วมรัฐบาลว่าถ้าเกิด 29 สิงหาคม แพทองธารชินวัตรรอดพ้น คุณก็เป็นรัฐบาลกันไป แต่ถ้าแพทองธารผิดจริยธรรมต้องพ้นจากเก้าอี้นายกคุณจะยังโหวตให้พรรคที่พัฒนาการความชั่วมาโดยลำดับลำดับลำดับแบบนี้กันอีกหรือ นี่คือคำถามที่จะทิ้งไว้เท่านั้นเอง